ลุงมนตรีอายุประมาณ50กว่าๆขับรถสองแถวสายประจำในหมู่บ้านมานาน ร่างสูงใหญ่ผิวเข้มจากแดด แต่แววตาอบอุ่นและใจดีจนใครๆก็ไว้ใจได้ ส่วนหนูชื่อแป้งเด็กสาวเพิ่งจบใหม่กำลังหางานทำทุกเช้าต้องขึ้นรถสองแถวของลุงมนตรีเพื่อเดินทางเข้าไปในเมือง เช้าวันนั้น คนขึ้นรถสองแถวเยอะเป็นพิเศษ เบาะหลังแน่นจนแทบไม่มีที่นั่ง หนูแป้งรีบก้าวขึ้นมา แต่รถก็เบรกกระทันหันทำให้เธอเกือบล้ม มือใหญ่ของลุงมนตรีเอื้อมมือมาคว้าไว้ทัน ก่อนจะดึงเข้ามาใกล้เบาะคนขับ ระวังหน่อยสิหนู เดี๋ยวเจ็บไปลุงไม่ให้นั่งฟรีหรอก เขาแซวเสียงทุ้มต่ำ หนูหน้าแดงรู้สึกทั้งเขินทั้งอุ่นใจเมื่อมีรถออกตัวอีกครั้ง ความแคบทำให้เธอเอนตัวซบไหล่แข็งแรงโดยไม่ตั้งใจ ลุงหันมามองแวบเดียวก่อนจะหัวเราะในลำคอแล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากเขาแตะแก้มเบาๆจนหนูสะดุ้ง ถือว่าเป็นค่าที่นั่งติดลุงละกัน ปกติลุงไม่ให้ใครนั่งหน้า เขากระซิบเบาๆพร้อมกับยังไม่ปล่อยมือจากข้อมือเล็ก หนูแป้งหัวใจเต้นแรงไม่หยุด ตั้งแต่วันนั้นการขึ้นรถสองแถวก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ตั้งแต่วันนั้นหนูก็เหมือนกลายเป็นผู้โดยสารประจำของลุงมนตรีทุกครั้งที่ขึ้นรถ ลุงจะชะลอให้จังหวะพอดีเหมือนรอหนูโดยเฉพาะ เช้าวันนั้นรถไม่ค่อยมีคนนั่ง หนูเลือกนั่งเบาะหลัง แต่ลุงหันมาพูดเสียงทุ้ม มานั่งข้างๆสิ จะได้คุยกันได้ลงตัว หนูลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ขยับขึ้นมาตรงเบาะติดคนขับ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจ สองแถวแล่นไปตามถนนสายยาว ลมเช้าพัดเข้ามาทางหน้าต่าง แต่บรรยากาศข้างในกลับอุ่นจนร้อน ลุงหันมามองเป็นระยะ สายตาแฝงรอยยิ้มก่อนจะเอื้อมมือมาวางบนขาหนูเบาๆ ลุงอยากให้ใกล้กว่านี้อีกนะ เสียงนั้นทั้งอบอุ่นและแฝงความกล้า หนูเผลอหันไปสบตา ลมหายใจเราประสานกัน จนเหมือนเวลาในรถหยุดนิ่งไปชั่วครู่ ริมฝีปากเขาโดนเข้ามาใกล้ อย่างแผ่วเบาแต่อ่อนโยน แต่กลับทำให้หนูรู้สึกให้หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม หนูไม่ยอมถอยหนีกลับปล่อยให้ตัวเองเอนเข้าไปในอ้อมแขนที่ใหญ่ ที่โอบกอดแน่นขึ้น เสียงเครื่องยนต์และถนนข้างนอกยังดังเหมือนเดิม แต่ในรถสองแถวเล็กๆกลับมีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นไปพร้อมกัน ครั้งแรกที่กอดกันมันทั้งอบอุ่นและตื่นเต้น เหมือนถนนสายเดิมกลายเป็นเส้นทางใหม่ที่เราจะไปด้วยกัน และเราก็ได้มอบความสุขและความรักอบอุ่นในรถคันเล็กๆที่มีแค่หัวใจของเราทั้งสองที่สื่อสารกันได้โดยไม่มีคำพูด หลังจากนั้นเช้าวันนั้นหนูขึ้นสองแถวเหมือนเดิม แต่พอรถจอดปากซอยลุงก็หันมายิ้มแล้วพูดสั้นๆ มานั่งข้างลุงอีกสิ แค่ประโยคเดียวหนูก็รู้สึกเหมือนหัวใจโดนบังคับให้เดินตามคำสั่ง ขาก้าวขึ้นไปนั่งข้างแกอย่างง่ายดายทั้งที่จริงๆก็สวนแทบมองหน้าแทบไม่ติด พอรถออกตัวเสียงเครื่องยนต์ดังกลบทุกอย่าง แต่ในหัวกลับดังแค่เสียงหัวใจของตัวเอง มันตื่นเต้นแรงจนหนูกลัวว่าลุงจะได้ยินเสียงหัวใจของหนูด้วยซ้ำ มือใหญ่ของลุงวางบนต้นขาเบาๆ หนูสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ได้ปัดออก มีแต่ยกมือไปแตะมือแกไว้เหมือนเดิม เป็นการยอมรับมากกว่า หนูหันไปสบตาเขา ลุงยิ้มเล็กๆ มุมปากยกขึ้น จนทำให้หนูรู้สึกใจอ่อน รู้ตัวอีกทีลมหายใจของเราก็ใกล้กัน ริมฝีปากของเขาแตะกับหนูเบาๆ เพียงแค่สัมผัสแรกหนูก็รู้สึกเหมือนโดนดึงออกจากโลกเดิม ทุกอย่างเงียบ รอบตัวเงียบลงทันที หนูหลับตาปล่อยให้ตัวเองตอบกลับไปอย่างช้าๆ โดยไม่คิดว่า มันคือความสุขหรือความรักกันแน่ แค่อยากอยู่ตรงนี้ให้ได้นาน หนูรู้สึกว่าเหมือนอ้อมแขนนั้นเป็นที่เดียวที่ปลอดภัยและอบอุ่นที่สุด เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาที หมีถอนหายใจยาวเพราะหัวใจยังเต้นไม่หยุด เขาบอกหนูด้วยเสียงทุ้ม ลุงใจดีที่หนูไม่ผลักออก หลังจากนั้นอากาศก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก หนูรีบวิ่งออกมาจากปากซอยเพราะกลัวตกค้างจากกลางทาง แต่พอเห็นสองแถวคันสีส้มคันเดิมกับรอยยิ้มของลุงที่มองมา หนูก็รู้สึกถึงหัวใจอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หนูขึ้นไปนั่งกับคนขับทันที ลุงไม่พูดอะไร แค่ยื่นมือมารับกระเป๋าหนักๆจากหนูไปวางไว้ หัวใจเต้นแรงตั้งแต่ยังไม่ได้ออกตัวด้วยซ้ำ หนูเผลอเอนตัวไปใกล้ ลุงก็โอบไหล่เข้ามาอย่างเต็มที่ ความอบอุ่นนั้นทำให้หนูอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ จนกระทั่งฝนเทลงมา เสียงดังปะทะกับหลังคาสองแถว เขาจอดที่ศาลาริมทาง ไม่มีคน ลุงหันมามองด้วยสายตาจริงจัง หนูยังไม่ได้ทันพูดอะไร ริมฝีปากของเขาก็ประกบลง คราวนี้ไม่แผ่วเหมือนก่อน แต่ลึกซึ้งและมั่นคง เสียงฝนข้างนอกดังเหมือนเพลงประกอบทุกอย่างจังหวะของหัวใจหนูเต้นไปพร้อมกับความสุขและความรัก ถนนสายนี้อาจทอดยาวไปไกล แต่หนูรู้สึกแล้วว่าปลายทางไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะไม่ว่าจะพาไปที่ไหน หัวใจของหนูก็จะอยู่กับเขาเสมอ